สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมกับเซกายครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่จะ no สน no care นะครับผมรีวิวแบบตรงๆนะครับผมวิจารณ์แบบตรงๆครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับเอ่อกับผมนะครับผมเซกายก็จะเป็นนักรีวิวที่จะ รีวิวแบบตรงๆนะครับผมว่าเราจะพูดง่ายๆนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่หายไปหนึ่งซีซั่นนะครับผมตอนนี้ก็ได้กลับมาแล้วในซีซั่นใหม่ก็คือซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนั่นก็คือตัวของสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะครับผมในช่วงสามตอนแรกนะครับผมว่าปีดีปีแย่มีจุดน่าสนใจกันไหนนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเคด้วยกับการรีวิวนะครับหรือเรียกว่าการพูดถึงความรู้สึกอนิเมะในช่วงสามตอนแรกนะครับในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนั่นเองครับผมก็เริ่มมาแล้วนะครับที่จริงโปรเจกต์สามตอนแรกอะผมอาจจะยกเลิกนะครับจริงๆคือผมจะไม่ทำต่อแล้วเพราะเนื่องจากว่าไอตัวของอนิเมะแล้วก็เวลาที่ก็จะลดน้อยลงนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าเรื่องของฐานไอ้แฟนคลับผมนะครับผมคนติดตามผมเขาอยากให้ซีรีส์นี้ยังมีต่อก็เลยบอกว่าอ่าไหนๆก็ไหนละมีต่อนะครับผมก็เลยมีต่อไปเลยสักหนึ่งซีซั่นนะต้องดูว่าซีซั่นหน้าผมอาจจะเลิกทำก็ได้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมก็อ่ะ ซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่ มีอนิเมะเยอะที่สุดแล้วในซีซั่นหนึ่งนะครับผมให้ผมพูดก็ประมาณห้าสิบกว่าเรื่องนะครับซึ่งเยอะมากนะครับผมเยอะกว่าแบบเยอะกว่าปีที่แล้วอ่ะเยอะกว่าแต่ละซีซั่นของปีที่แล้วมากครับผมก็เลยเป็นซีซั่นที่เหนื่อยพอควรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือสรุปอย่างเป็นทางการนะครับผมว่าสามตอนแรกในการที่ผมจะมาทำคลิปนะครับก็คือประมาณยี่สิบเจ็ดเรื่อง โอ้เช็ดยี่สิบเจ็ดเรื่องนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากและชมนะครับผมก่อนที่เราก็สู่เหลือห้าหลักครับซึ่งคุณน่าก็จะรู้ว่าผมอาจจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่ว่าอ่าไหนๆก็บอกก่อนว่าถ้าคนกดติดตามให้กำลังใจผมนะผมจะพยายามพูดให้ครบยี่สิบเจ็ดเรื่องนะครับผมก็ต้องรอดูว่านะถ้าจบสามตอนแรกในแต่ละเรื่องเพราะว่าตอนนี้ในซีซั่นเนี่ยที่ผมกำลังจะอัดคลิปอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มีอนิเมะซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามเนี่ยมีครบสามตอนแรกแล้วแค่สามแค่สองเรื่องนะครับตอนนี้นะครับผมแค่สองเรื่องนะแล้วก็ที่เหลือก็จะมาอีกทีก็ประมาณ สองสาม วันข้างหน้านะครับต้องรอดูกันนะครับโอเคก็กดติดตามกันหน่อยนะให้กำลังใจครับผมเพราะว่าผมจะพยายามพูดทั้งยี่สิบเจ็ดเรื่องให้เต็มที่มากที่สุดครับผมแล้วก็บางวันอาจจะอ่าไอบางเรื่องอาจจะเลยสามตอนแรกไปอาจจะตอนที่สี่จะมาอันนี้ก็ขออภัยเพราะว่าเวลาประมาณยี่สิบเจ็ดเรื่องเนี่ยมันเวลามันกระชั้นชิดมากฉะนั้นก็ถ้ามีปัญหาตรงส่วนนี้ก็ขออภัยนะครับโอเคมาพูดถึงนะครับผมอนิเมะเรื่องแรกนะครับผมที่เราจะพูดถึงกันของซีซั่น Winter นะครับจะเป็นอนิเมะภาคต่อที่ฉายเคยฉายในตอนปีซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดต้องเรียกว่าเป็นปีหนึ่งที่มีอนิเมะโคตรโหดเยอะมากโคตรโหดเต็มเลยครับผมก็ประมาณ สองสาม เรื่องอ่ะที่เรียกว่าเป็นอนิเมะระดับแบบ ยอดเยี่ยมนะครับผมแต่ว่าอ่าในปีนั้นก็เป็นปีที่เรื่องนี้ได้ฉายในซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในอีกสองปีถัดมานะครับผมก็เป็นอนิเมะแนว comedy โรแมนติกหวานๆแหววๆนะครับก็คือเรื่องราวของรุ่นพี่นะครับผมขี้อายและอยู่หนึ่งก็มาเจอสาวเกลที่แกล้งแล้วก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์นะครับก็เป็นซีรีส์ภาคต่อที่เรียกว่าน่าจะมีคนรอคอยกันซีรีส์นี้ครับผมก็เรามาดูกันเลยครับว่าซีรีส์นี้ในสามตอนแรกจะเป็นไงกันนะครับผมก็พูดกันเลยครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Ijiranaide ยางาทาโร่ซังภาคที่สอง Attack ครับผมในชื่อไทยยายตัวแสบไอ้น่ารักยางาทาโร่ภาคสองครับผมโอเคก็กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ยางาทาโร่ซังที่เป็นซีรีส์เรียกได้ว่าใครหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมกับซีรีส์แนว comedy โรแมนติกในตำนานอีกในตำนานเขาเรียกว่าตำนานเรียกว่าเป็นกระแสนะครับในปีสองพันสิบเก้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ได้กลับมาเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยังมีกระแสได้ดีแค่ไหนกันนะครับผมโอเคก็อ่ะในไหนๆแล้วเราพูดกันก่อนเลยครับผมกับอนิเมะที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมที่นี่เรื่องนี้เจนเดสนะครับทาโร่ซังครับมีทั้งหมดสองที่ณตอนนี้นะมีทั้งหมดสองที่นะครับอาจจะมีที่อื่นตามมาก็ไปรอดูอัปเดตเอากันนะสองที่ที่ว่านะครับมันก็จะมีตัวของ Ani-One อ่า Ani-One นะครับผม Ani-One Asia ซึ่งซีซั่นนี้ก็เอามาพอควรเลยนะเออเอาเข้ามาเต็มเลยครับมีทั้งแบบพรีเมียมอะไรต่างซึ่ง Ani-One นะครับเรื่องนี้งานทาโร่ซังก็ดูได้แบบฟรีนะครับจะเสียตังค์ก็ได้เพราะว่ามันมี membership ของเขาอยู่ใช่ไหมก็ลองไปสมัครดูได้นะครับก็มีซีซั่นนี้ก็เรียกว่ามีของ membership ของ Ani-One อยู่นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งครับผมก็ Bilibili นะครับผมทั้งหมดสองที่ซึ่ง Bilibili ซีซั่นนี้ก็เอาเข้ามาเติมไปหมดเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าเรื่องซีซั่นนี้จะเป็นยังไงสำหรับตัว Bilibili นะครับก็สามารถดูได้ทั้งหมดสองที่นะครับ Ani-One แล้วก็ Bilibili นั่นเองครับผมก็ขอบคุณมาที่ดูเราสามารถให้ดูแบบของถูกลิขสิทธิ์กันมาเข้าถึงง่ายนะครับผมแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนกันเลยนะนะครับผมมีลิขสิทธิ์ที่แบบ มันเข้าถึงง่ายอ่ะเออจริงจะไปดูเถื่อนอีกแบบโหลดแอปดูใน YouTube ดูทั้งคอมดูอะไรได้ Bilibili ก็สามารถดูได้บนเว็บได้แล้วก็โหลดแอปโทรศัพท์มาดูก็ได้ก็มันสะดวกดีอ่ะยังจะไปดูเถื่อนอีกเหรอไปดูแบบไปเจอเว็บพนันที่อาจจะหลอกลวงคุณก็ได้ก็อย่าเลยนะครับตามนั้นโอเคก็ตามนั้นมาเราพูดถึงความคาดหวังนะครับผมสาเหตุที่อ่ะอันนี้ผมพูดก่อนนะใครเคยติดตามผมเนี่ยโปรเจกต์สามตอนแรกเนี่ยผมอาจจะแบบอะไรรีบแบบอาจจะเกินแบบประมาณยี่สิบแบบเกิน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 อะไรต่างแต่ว่าอันนี้คือผมก็จะพยายามรีบให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปในโปรเจกต์สามตอนแรกของซีซั่นนี้เกินยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าถ้าทำนานกว่านั้นผมอาจจะไม่ทำทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเรื่องภายในเดือนนี้นะครับไม่ทันนะอาจจะไม่ทันนะฉันก็ผมอาจจะพยายามกัดคำพูดคือผมเอ้ยคือบางอนิเมะทุกเรื่องอะที่ผมตอนนี้คือผมดูสามตอนแรกมามาสองเรื่องนะผมอยากจะพูดอะไรเยอะมากเว้ยอยากจะพูดแบบให้แบบอยากให้คนรู้สึกรู้ว่าสามตอนแรกของในความรู้สึกผมคืออะไรแต่ว่า ซีซั่นนี้ไม่เยอะผมเลยแบบอ่ะลดสักหน่อยแล้วกันลดเวลาในการพูดหน่อยแล้วก็ให้ทุกคนลองไปดูกันเองว่าในความรู้สึกผมมาในกับความรู้สึกของคนเป็นยังไงนะครับผมตามนั้นไม่ spoil เนื้อหานะตามนั้นโอเคก็ความคาดหวังของอนิเมะเรื่องนี้นะครับงานทาโร่ซังภาคสองเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าผมถามจริงนะผมคาดหวังขนาดไหมคือถ้าผมพูดในตัวของซีรีส์ภาคแรกนะภาคแรกผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ถึงขั้นชอบขนาดนั้นแต่ว่า มันเป็นซีรีส์ที่มันมีความหวานโรแมนติกที่ลงตัวแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเรื่องของมุกเอ้ยเรื่องของมุกที่ใครหลายคนอาจไม่ชอบกับเรื่องราวของการบูลลี่รุ่นพี่ใช่ไหมอ่ะผมว่าผมก็หนึ่งในนั้นที่ผมไม่ชอบแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องของการบูลลี่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการที่แบบภาคแรกอาจจะเน้นไปทางที่หนักสักหน่อยแต่ภาคนี้มันเน้นเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับผมที่อาจจะดีขึ้นก็ได้ก็ต้องรอดูกันเพราะว่าในช่วงของภาคแรกมันมีปัญหาเรื่องของมุกจริงๆนะแล้วก็เรื่องความโรแมนติกมันจะเป็นในช่วงหลังที่ค่อยๆหยอดมากขึ้นจนสุดท้ายก็กลายเป็นซีรีส์ที่มันก็พอโอเคได้แต่คนอาจจะไม่ชอบเรื่องราวของมุกที่มันจะอะไรไปหน่อยนะมุกแบบบูลลี่อะไรต่างคนใครหลายคนอาจจะเกลียดซึ่งผมก็เหนื่อยนั้นเพราะว่าในชีวิตผมก็เคยโดนโดนบูลลี่มาเยอะมากนะครับผมตามแล้วแต่ผมเลยอาจจะเกลียดมุกของเรื่องนี้หน่อยแต่ว่าอ่ะแน่ๆนะความคาดหวังของ Ijiranaide งานทาโร่ซังเนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังในด้านของความเป็นโรแมนติกนะครับหวานๆเพราะว่าภาคแรกมันหยอดมาพอควรแล้วนะพอเป็นภาคสองปุ๊บผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันเน้นในเรื่องราวความ comedy โรแมนติกที่มันแบบไม่เล่นมุกที่มันแบบพร่ำเพรื่อเล่นมุกที่มันน่ารำคาญผมจะมองว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่โอเคก็ได้แต่ว่าก็รอดูกันหน่อยนะครับว่าซีรีส์นี้ในตัวของอนิเมะเป็นยังไงนะครับผมตามนั้นโอเคก็มาตัวเราได้ทำนะครับผม โอ เอ็ม อ่าแต่แปลกใจใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วภาคแรกนะครับของซีรีส์งานทโรสั่งเนี่ยจะทำโดย Telecom Animation Film นะครับแต่แต่ว่าภาคนี้ทำโดย โอ เอ็ม ที่ทำตัวของโคมิซังเมื่อซีซั่นสปริงนะครับผมซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละนะครับก็เลยรอดูว่าผลงานของแอนิเมชันเรื่องนี้ของ โอ เอ็ม จะสามารถทำได้ดีเท่าทำได้ดีมากกว่าตัวของ Telecom นะครับแอนิเมชันฟิล์มมากได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะโอเคส่วนตัวของผู้กำกับนะครับแล้วก็คนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับเปลี่ยนนะครับเพราะภาคแรกผู้กำกับจะเป็นคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นผู้กำกับคนใหม่นะครับคือตัวของอุชิระชิจินะครับจากซีรีส์ฮิมาริเจ้าเสน่ห์นะครับผมเออเจ้าเสน่ห์ถูกละแล้วก็ชุคุโฟกุโนะคัมปาเนล่านะครับผมถ้าคนรู้จักนะเหตุเกิดนะขึ้นดาวตกครับซีรีส์เก่านิดนึงนะครับเก่าเลยแหละ <laughs> ผู้ช่วยกำกับนะครับก็เรื่องนี้มีผู้ช่วยกำกับนะคือตัวของมิฮาชินะครับคาสึยะนะก็ผลงานก็จะเป็นผู้ช่วยกำกับนะโซโกเขียนบทก็ผมคนเดิมนะแล้วก็เป็นคนบทที่โคตรโหดนะครับของวงการในคนหนึ่งนะในยุคนี้นะก็จะมีตัวของคนอ่าคิชิโมโตะทาคุนะครับจากซีรีส์อุสกิดอบซิลเวอร์สปูนไฮคิวเมจายซิมแบกอารีเวนยอดีใครปริศนานะครับคือตัวของโค้ชไกไกในมาจิอ่าจ็อกเกอร์เกมเก้าสิบเอ็ด Day Fruits Basket ทั้งสามภาคนะครับแล้วก็จะเป็นภาคสุดท้ายใน Fruits Basket Final ก็ได้อนิเมะแห่งปีไปนะครับก็ยินดีด้วยยังคาทาโร่นะครับแล้วก็โมริกาตี้รู้รักชาตินะครับผมก็ซีรีส์โยคุโนะโมริกาตี้นะครับแล้วก็ตัวของโอซามะแรงกิ้งนั่นเองครับอันนี้คือผลงานล่าสุดของเขานะครับของตัวของอาคาชิวะโตทาโคแล้วได้กลับมาเขียนบทเรื่องนี้ครั้งหนึ่งนั่นเองครับผมโอเค อืมถ้าดูจากโต๊ะของคนเขียนบทนะจะเรียกได้ว่าก็คนเขียนบทหน้าเก่าแหละก็เลยไม่ได้พูดเยอะอะไรเท่าไหร่แต่ว่าโต๊ะผู้กำกับอ่ะก็คือเป็นผู้กำกับที่ซีรีส์ถ้าคุณไม่เคยดูก็น่าจะไม่คุ้นหูเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วซีรีส์เขาก็ทำผลงานมาโดยตลอดนะแต่ว่าผลงานของเขาจะเป็นผลงานที่แบบ เราไม่ค่อยจดจำกับผลงานของเขาสักเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าอาจจะหวั่นเรื่องตัวของการกำกับของผู้กำกับนิดนึงแต่ถ้าเป็นตัวของคนเขียนบทเราก็เราก็ไว้ใจได้อยู่เพราะว่าคนเขียนบทเคยคนเขียนเขียนบทภาคแรกมาแล้วนะก็เลยแบบไว้ใจได้อยู่นั่นเองครับผมก็ความคาดหวังประมาณนี้ว่าขอให้ภาคสองมันเป็นซีรีส์ที่มันมีความ rom-com อะไรดีๆมากขึ้นนะครับในความคิดของผมนะโอเคครับผม ก็ไม่เสียเวลาเราพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมไม่ spoil นะก็มันเชิงรีวิวนะครับว่าเซลเซลคือเรื่องนี้นะครับผม เจ็ดจุดสี่สี่ ซึ่งผมพูดถึงเรื่องย่อไปแล้วแต่ว่าผมจะไม่พูดเยอะก็คือรุ่นพี่หนุ่มมัธยมปลายปีสองนะครับผมหนุ่มขี้อายที่ไม่กล้าในชมรมนะครับผมวันหนึ่งอยู่ระหว่างห้องสมุดก็มาเจอสาวเกย์โรงเรียนแกล้งโดยเฉพาะหนึ่งกลุ่มอ่าหนึ่งในกลุ่มนะทะโลนะครับสาวปีแทนรุ่นน้องปีหนึ่งเข้ามาหาเรื่องเขาทุกวันหลังจากนั้นเรากลับเป็นการกลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าในโรงเรียนญี่ปุ่นนะครับผมแต่ความรู้สึกของเธอไม่ได้เหมือนกับภายนอกที่แสดงออกความสัมพันธ์ทั้งสองกับการชิงหรือมากขึ้นทีละนิดครับผมก็อันนี้คือเรื่องจากภาคแรกก็ไปใช้ในภาคสองนะครับผม คะแนนใน เอ็ม เอ แอล สามตอนแรกนะตอนนี้ประมาณ เจ็ดจุดสี่สี่ นะครับผม เจ็ดจุดสี่สี่ น่าจะลงน่าจะมีลงบ้างนะครับผมตามนั้นสาเหตุที่เรื่องงานทะโลสั่งนะครับผมจะได้พูดถึงเรื่องในสามตอนแรกเป็นเรื่องแรกเพราะว่ายังไงโลจังนะครับผมในอาทิตย์ที่สองฉายสามตอนครับฉายสองตอนเพราะว่าอาทิตย์แรกอะฉายตอนนึงปกติแหละแต่ว่าพอไปอาทิตย์ที่สองปุ๊บอาทิตย์ที่สองที่อนิเมะบางเรื่องมันฉายฉายฉายไปไปนะครับผมก็เรื่องนี้จะเรื่องเป็นเรื่องที่อีกเรื่องนึงที่ฉายสองตอนติดนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องที่พูดเป็นเรื่องแรกที่ว่าเรื่องนี้มันฉายประมาณฉายตอนแรกประมาณเรื่องที่สิบเอ็ดเรื่องที่สิบสองอ่ะคือครึ่งเรื่องอ่ะนึกว่าจะได้พูดถึงเรื่องต้นๆที่เขาฉายตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะกลายเป็นว่างานทะเลาะมันฉายสองตอนก่อนก็เลยต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วก็มีเรื่องนึงอ่ะที่เป็นอนิเมะที่ฉายเรื่องสุดท้ายแล้วปล่อยทีเดียวสามตอนอันนั้นเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องนั้นอีกทีนะครับผมก็ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้แล้วกันคือฮิคาริโนโอนะครับผมก็คนหน้าคนน่าจะไม่คุ้นไม่คุ้นชื่อว่าเอ้ยพี่ซีรีส์อะไรเนี่ยก็เป็นซีรีส์อินดี้นะครับผมคนอาจจะเป็นคนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณลองเลือกข้อมูลอะไรต่างคุณน่าจะหาดูว่าฮิคาริโนโอคืออะไรมีลิขสิทธิ์ในชีอีครับผมพูดแค่นี้กันแต่ว่าในนี้อ่าเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันต่อนะครับผมในภาคที่สองเป็นยังไงสัตว์โตขนาดเราสามตอนแรกมันเหลือประมาณเก้าตอนนะครับผมโอเค ภาคนี้มีตัวละครใหม่อ่ะอันนี้ต้องพูดก่อนภาคนี้มีตัวละครใหม่ซึ่งผมก็พูดถึงตัวละครใหม่ในปกอ่ะคุณน่าจะรู้แล้วว่าไอ้ที่อ้าวว่ามีตัวละครแปลกตามาสักสามสองสามคนใช่ไหมเออมีสักสามคนอ่ะก็จะมีตัวของฮานะนะครับผมอ่ามีฮานะมีมิสกิแล้วก็ฮิโรฮาระนะครับผมซึ่ง อ่าสองมีสองตัวละครอันนี้ผมพูดก่อนผมใบ้ผมแค่ไม่ spoil นะฮะแต่ผมจะพูดว่ามีสองตัวละครที่โผล่มาแล้วมันเป็นโผล่เป็นตัวประกอบแล้วจะเป็นโผล่ในตอนหน้านะครับคือบีคือในอีกตัวละครหนึ่งจะมาโผล่ในตอนที่สามช่วงท้ายแล้วก็จะมีจะแล้วก็จะมีการเล่าเรื่องตัวละครนี้ในตอนที่สี่ต่อนะครับมีการเล่นบทบาทตัวละครในตอนที่สี่ต่อซึ่งเราเรารู้กันแต่ว่าอีกตัวละครหนึ่งยังไม่โผล่มาซึ่งถ้าคุณดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นตัวละครอะไรกันบ้างนะครับ โอเค สามตอนแรกของเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับพูดสั้นๆง่ายๆครับผมเหมือนเดิม <laughs> แค่นั้นเลยคือจริงๆแล้ว Nagatoro san ครับมันเป็นซีรีส์ที่ผมไม่ได้คิดอะไรมันอยู่แล้วว่ามันจะออกมาดียอดเยี่ยมถึงขั้นแบบเป็นเรื่องราวหวาน comedy ที่เล่นมุกได้อย่างลงตัว comedy หวานแหววมันมันไม่เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วผมเลยแบบ อ๋อผมเลยรู้สึกว่าเออไม่ได้มีความผิดหวังอะไรมากแต่ผมรู้สึกว่ามันกลับไปอยู่จุดที่เราเราแบบเดิมๆอ่ะจุดเดิมๆของมันก็คือแบบว่าก็ก็เข้าใจได้อยู่ครับผมมันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะว่าซีรีส์ไอ้ Nagatoro san มันเป็นซีรีส์ที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมตามนั้นสามตอนแรกของซีรีส์นี้คือเรื่องราวของการหวานหยอดหวานอะไรต่างที่จะเรียกว่าหวานเจี๊ยบกว่าภาคแรก <laughs> มันหวานอยู่แล้วเพราะว่าภาคแรกมันมีการยิงมุกที่ค่อยๆปูมาแต่ภาคสองมันคือปูปุ๊บหวานเลยหวานแบบหวานหวานแล้วก็เรื่องของการยิงมุกอะไรต่างก็รู้สึกว่ามุกมันไม่ได้น่ารำคาญเท่าภาคแรกเพราะว่ามันมีคือเข้าใจอยู่มันมันได้รับ feedback ความผิดพลาดมาจากภาคแรกอะเพราะภาคสองปุ๊บอะเรื่องของการยิงมุกอะไรต่างอาจจะดูแบบพร่ำเพรื่อยิงมุกแบบไม่ค่อยขำอะไรมากแต่เป็นมุกที่แบบว่ามันก็อาจจะอมยิ้มได้อยู่ในเรื่องราวที่ว่าอยู่ดีๆมันเกิดหาอะไรกันว่าหรือการแบบการหยอกล้อกันระหว่างงานทาโร่ที่ก็กับตัวของรุ่นพี่อย่างเงี้ยรุ่นเซมไปเนี่ยก็อาจจะเป็นมุกที่ก็ไม่ได้ดูขำอะไรมากแต่ว่าเป็นมุกที่มันเอาคือผมรู้สึกว่าไอ้มุกของงานทาโร่กับมุกของรุ่นพี่เนี่ยมันมุกประมาณว่าแบบมันหยอกล้อว่าความความรักกันเฉยๆเพราะทุกมันดูรักกันอะแต่สิ่งหนึ่งที่งานทาโร่สั่งนำเสนอและผมรู้สึกว่าผมพอที่จะชอบตัวของนาทาโร่ถึงแม้ว่าผมจะมองว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ธรรมดาแต่ว่ามันก็เป็นมันมีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบก็คือตัวของนาตัวของนาทาโร่เนี่ยแหละที่ผมรู้สึกเห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งที่มากขึ้นกับตัวของนาทาโร่ที่ไม่ใช่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าบูลลี่คนอื่นอะแต่มันเป็นมุมมองอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่ากูรักรุ่นพี่อะ <laughs> ประมาณนั้นแหละคือเราเราก็เห็นด้านของมุมมองว่าเออคือยางาทาโร่อะเรารู้อยู่แล้วว่ายางรุ่นพี่อะเป็นคนที่อ่อนแอกว่า Nagatoro เว้ยแต่ Nagatoro ก็ไม่ใช่เป็นคนขี้แกล้งอะไรคือแบบว่าเราเห็นเราสังเกตใช่ไหมว่าเออถึงแม้ว่าในตั้งแต่ภาคแรกแล้วว่าเออรุ่นพี่ถูกแบบใครล้อคนอื่นอะ Nagatoro จะเป็นคนตลอดซึ่งในภาคสองจะเห็นมุมมองของ Nagatoro ขึ้นว่าความรู้สึกของตัวของรุ่นพี่หรือตัวของนาโอโตะนะฮานิจินาโกโตะเนี่ยมีความรู้สึกกับตัวของไอ้ไอ้ตัวของรุ่นพี่เป็นไงกับตัวของ Nagatoro เนี่ยมันรู้สึกว่ามุมมองของเรื่องของความรักอะมันก็ดูโอเคขึ้นจริงๆนะในเรื่องของสามตอนแรกที่เราเห็นมุมมองของแบบเออแบบเรื่องราวของการแบบแกล้งกันถึงว่าจะแกล้งกันแต่ว่ายังไงเรารู้อะ ในชั้นเชิงของการแกล้งของตัวเองแล้วมันเป็นชั้นเชิงที่บอกว่าเหมือนแบบอ่อยรุ่นพี่มากขึ้นอะเก็ตใช่ไหมคือการอ่อยรุ่นพี่มากขึ้นอะมันมันไม่ใช่มุกแบบน่ารำคาญที่ว่าอุ้ยรุ่นรุ่นพี่วาดภาพห่วยแตก <laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าอ่าสมมติแล้วกันคือตัวของการแกล้งของตัวของทาโร่มันไม่ใช่การแกล้งที่บอกว่าบูลลี่บูลลี่รุ่นพี่อะไรแต่การแกล้งแบบว่ากูอ่อยอะรุ่นพี่รุ่นพี่ใส่ถุงเท้าให้หนูหน่อยค่ะอะไรเงี้ยคือ เป็นไงอ่อยไหมรุ่นพี่รุ่นพี่เลียขาหนูเลย <laughs> คือ มันอย่างนั้นไปแล้วอ่ะคือมันจะเป็นมุกอีกทางหนึ่งแล้วซึ่งอาจจะคนอาจจะมองว่าเป็นมุกที่แบบบูลลี่อะไรแล้วแต่แต่ว่ามุกบูลลี่ผมรู้สึกว่าในภาคนี้มันดูอาจจะน้อยน้อยแล้วนะมันจะไม่ได้มุกที่แบบว่าอีหยังวะมากขึ้นอ่ะมันเลยแบบมันเป็นมุกแบบมุกสร้างสีสันที่มันรู้สึกว่าการกำกับของอันนี้จะเป็นการกำกับที่ โอ เอ็ม พยายามจะเปลี่ยนสไตล์ของนาโร่เนื่องจากแบบเนื่องจากการเล่นของมุกบูลลี่ของนาทาโร่มันเยอะใช่ไหมพอมันภาคสองปุ๊บอะมุกอาจจะดูแบบมุกบูลลี่อาจจะดูน้อยลงแต่มันก็ยังพอมีบ้างแต่ว่ามันเน้นมุกของด้านความสัมพันธ์ของตัวของนาทาโร่กับตัวรุ่นพี่มากกว่านะครับแล้วก็เรื่องราวของตัวละครอื่นก็มันมาเป็นตัวโจ๊กจริงอ่ะเพราะภาคนี้ภาคนี้ไอ้ตัวโจ๊กสามคนอ่ะไอ้ไอ้แก๊งของยาทาโร่แม่งแม่งบทน้อยมากคือมันมันมีบทแค่ประมาณว่าแบบกูมาโจ๊กอ่ะ <laughs> คือประมาณแบบมาอยู่กับนาทาโร่ก็มาโจ๊กแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบขยายสเกลความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครแค่นั้นเลยครับผมแล้วก็ตัวของสนะประธานประธานอารมณ์ไอ้ประธานชมรม <laughs> ประธานชมรมนมโตที่ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับตัวของสนะเนี่ยก็ โผล่มายิงมุกอ่ะโผล่มาแบบเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับผมตามแล้วก็รอดูว่าไอ้ตัวละครใหม่ที่จะโผล่มาเนี่ยมันจะมีบทบาทอะไรนะคนหรือเป็นบทบาทที่มันเป็นแบบตัวโจ๊กก็ต้องรอดูกันนะครับผมก็สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรมากนะครับผมงานแอนิเมชันก็พูดง่ายๆว่างานแอนิเมชัน โอ เอ็ม ไม่ได้ ไม่ได้เค้นอะไรขนาดนั้นคืองานแอนิเมชันมันก็เหมือนมันก็เหมือนเดิมจากภาคแรกผมเลยไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับจากงานแอนิเมชันส่วนส่วนประกอบนักพากย์ พากย์ได้ดีหมดเลยครับผมทุกตัวละครพากย์นี้ดีเหมือนเดิมเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมอ่าเพลงเปิดปิดนะครับผมเคซี่นะครับผมอ่า Love Crazy หรือรักบ้าบ้านะครับผมรักบ้าบ้าหรือตัวของซูมิระโอเอซากะนะครับก็ คนร้องคนเดิมนะครับก็คือนักพากย์นาทาโร่แหละก็ เพลงเพราะนะเออเพลงเพราะนะแต่ผมรู้สึกว่าอาจจะชอบเพลงภาคแรกมากกว่าเอาเพลงภาคแรกการ การซีนเอาเพลงเปิดมันจะดีกว่าแต่เพลงภาคสองผมรู้สึกโอเคนะส่วนเพลงปิดนะครับเพลงปิด My City ไอ้ My Distant Internet นะครับหรือไอ้ไอ้แป๊บนึงนะให้ผมอ่านผิดนะ My เอ่อ Distant Intelligence นะครับผมโดยตัวของสี่อ่าสี่แก๊งงานทาโร่แหละครับสี่คนงานทาโร่แหละก็ เพลงมันจะเป็นความหมายว่าอะไรนะ My ฉันซาดิสอะไรสักอย่างอะประมาณนั้นนะครับผมความไอซาดิสอะความแบบคนบุคคลซาดิสอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับผมก็เพลงมันจะดูมันๆดีนะครับผมส่วนด้านส่วนประกอบก็เหมือนเดิมแล้วความเดิมคนเดิมแล้วก็ส่วนประกอบยังโอเคนะเอาเรื่องเหมือนเดิมคือส่วนประกอบธรรมดาแหละแต่ว่าก็รู้สึกโอเคกับบรรยากาศของนาทาโร่นะครับโอเคก็เรามาสรุปคะแนนในช่วงสัปดาห์แรกของนาทาโร่สั่งบ้านที่สองนะครับก็สรุปสุดท้ายมุกมันเหมือนเดิมหรืออะไรก็ตามคือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่การหย่อนมุกอะไรต่างอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบดีเรื่องอะไรนะแต่ว่าเรื่องเราที่ในภาคสองได้นำเสนอมากขึ้นก็คือเรื่องราวของการความหวานความโรแมนติกระหว่างนาทาโร่กับรุ่นพี่ที่ก็โอเคขึ้นนะครับผมก็ดีขึ้นกับแบบว่าเราเห็นความหวานอะไรตึงแต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกว่าทำให้เราอินกับความโรแมนติกขนาดนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของมุกมันก็มันมันก็เปลี่ยนมุกอะไรมุกบูลลี่จะดูน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบมุกที่มันดีเลิศขนาดนั้นนะครับผมโอเคก็สุดท้ายนี้นะทาโร่ก็ยังมองว่าผมเป็นซีรีส์ธรรมดาแต่ว่ามันโอเคขึ้นในด้านที่แบบมันเป็นความโรแมนติกกับ comedy นั่นเองครับผมก็คะแนนที่ผมจะให้สาวตอนแรกคือ ห้าจุดห้า ครับ ง่ายๆเลยครับผม ห้าจุดห้า สาเหตุที่ผมให้แค่ ห้าจุดห้า เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกสนใจขนาดนั้น มันอาจจะมีปูไปทางภาคสามกับเรื่องราวของตัวละครใหม่แต่ว่าผมยังเห็นความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักระหว่างตัวนาทาโร่กับตัวของรุ่นพี่มากขึ้นนะครับผมก็อีกเก้าตอนที่เหลือเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะครับผมโอเคก็ยังนาทาโร่สร้างภาคที่สองดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ตัวของอานิวันและก็บิบิลีนะครับก็งานทาโร่สามตอนแรก ห้าจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่น Winter สองพันสิบสามครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับถ้าชอบก็เดี๋ยวติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการชอบนะครับผมเรื่องที่สองก็ผมพูดไปแล้วว่าเรื่องอะไรนะครับก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับโอเคก็วันนี้บ๊ายบายครับผมก็พบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับ